ทุกคนผมเล่นด่านแรมมาต้องนานครับไม่เคยลงมาเล่นด่านพวกนี้เลยนะ ดูฮะไม่มีด่านพวกนี้ด้วยผมแทบจะลืมไปเลยว่ามันมีอะไรอย่างนี้ด้วยฮะ เห็นไหมฮะมันเป็นทางไหลตรงก็จริงทุกคน แต่มันมีแบบเหินด้วยฮะ โอ้ฟูด อุ้ยอุ้ยมันมีเพดานข้างบนนะ โอ้โห โอ้โห ซึ่งด่านนี้ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยฮะ แล้วก็นี่ฮะด่านเหิน ต้องรถแรงๆเท่านั้นนะฮะอุ้ย ดูฮะ ไปกันเลยฟู โอ้โห การดิ่งลงพื้นนะ เออเฮ้อ สุดยอด ถ้าเป็นรถที่แรงที่สุดจะเป็นไงวะนี่ฮะเราเป็นแม็กอะไรสีน้ำเงินที่แรงที่สุดดูนะฮะ ฟู้ความเร็วสองร้อยฮะ อุ้ยถึงนู้นไหมน่ะ อุ้ยเกือบถึงสะพาน โอ้โห ตั้งหลักดีอาจมีถึงสะพานนะเนี่ย เฮ้ยตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาผมไม่เคยเล่นด่านอะไรพวกนี้เลยเนี่ยทุกคน มันเป็นออกแนวสตันที่แบบ เดี๋ยวนะ โอ้โหหมุนตีลังกาอะไรมีครบเลยนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวขอลองเล่นหน่อยดิ โอ้โห ต้องลองฮะงานนี้ พอแล้วไปฮะโหแสบสะท้อนตามาก <laughs> โอ้ โอ้ยากอะเนี่ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันยากทุกคนไม่ได้ง่ายๆเนี่ย วู้ ไม่ไหวว่ะเล่นโคตรยาก บี เอ็ม ดับเบิลยู กับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง ไปฮะ โอ้ ไปกันเลยฮะไปคู่กันไป ไปฮะฟึบ กระจายคนละทิศคนละทาง โอ้ย นู่น บี เอ็ม ไปนู่น Porsche มานี่โอ้โห สวยๆฮะ ค้อนธอร์เป็นตัวหลักเลยนะฮะงานนี้ บี เอ็ม ยับฮะ เออผมอยากรู้มานานแล้วสมมุติว่าผมใช้รถบินได้คันนี้ทุกคนในการดึงโซ่เนี่ยแล้วทุกคนว่าผมเวลาโดนกระแทกเนี่ยผมจะบินหนีรอดไหมเอออันนี้อยากรู้นะเดี๋ยวลองดูฮะ ต้องลองมาด้วยฮะ คนว่าผมจะบินหนีรอดไหม อ่ะอันนี้ลองดูนะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วง ดูนะ เฮ้ย <laughs> ไม่รอดนะแรงส่งมันไม่ได้โอ้ย <laughs> โอ้ ติดปีกติดเสาเลยรถเรา โอ้ย สภาพอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหเฮ้ย โอ้ย ยังไปรอดอยู่ฮะ แต่คันนี้ไม่รอดจริงๆ เอาครับรอบนี้ทำตามคอมเมนต์ที่ขอเข้ามานะฮะอยากให้พี่เอารถบัสชนกับโรลส์รอยแบบแรงๆครับจับไปเลยฮะโรลส์รอยโกสนะฮะแล้วก็นี่ฮะโอ้โห รถบัสนะฮะพร้อมผู้โดยสารสองชั้นกันเลยเดียวเชียวมาฮะมาแล้วฮะรถบัสออกตัวแล้วนะฮะตอนนี้ จะมาชนผมแน่นอนฮะส่วนผมก็จะเป็นโรลส์รอย โอเค ไปปะทะกับรถบัสกันนะ รถบัส versus โรลส์รอยฮะ ใส่เต็มที่เลยฮะตามคอมเมนต์ที่ขอเข้ามา โรลส์รอยโกสที่เป็นข่าวด้วยนะฮะคันนี้ โอ้โห ไปฮะมาดูแรงปะทะโรลส์รอยกับรถบัสกัน ใครจะยับกว่ากันฮะ รถคันละห้าสิบกว่าล้านนะ ดูความแรงกันนะ ยังไม่เห็นรถบัสเลยฮะ เอ๊ะเหมือนจะเห็นหน่อยๆแล้ว ใช่ไหมวะน่ะ อ่าใช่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  ดูฮะ โอ้โห ซึม <laughs> โคตรแรง รถบัสถึงกับงอฮะส่วนโรลส์รอยเดี๋ยวละ โอ้โห ทั้งคันนะ โอ้โหผู้โดยสารสะเทือนนิดหน่อยฮะโอ้โห <laughs> นั่งท่าไม่ติดพื้นเลยฮะ โอ้โห ผู้โดยสารมีหัวโยกบ้างฮะแต่ช่วงล่างนี่คือ ยับสุดๆนะ โอ้ย ลองรถบัสออกไปฮะดูโรลส์รอยฮะโอ้โหหายไปทั้งยวงเลยฮะ โคตรแรงจัดให้ตามผมขอแล้วฮะอยากให้พี่เอารถไฟมาชนคอรถไฟหมายถึงรถไฟแบบว่ารถไฟแบบปูนปูนหรือว่ารถไฟฟ้าฮะส่วนค้อนน่าจะเป็นค้อนนะฮะส่วนรถไฟนี่อาจจะ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ผมเลยอยากให้ทุกคนดูกันใหญ่กว่ารถไฟก็คือรถไฟฟ้านะฮะ <laughs> เทสลาชนค้อนธอร์นะฮะ มาลองดูกันนะฮะ รถไฟวันนี้ด่านยังไม่พร้อมเมื่อไหร่นะครับขอเป็นรถไฟฟ้าแทนก่อนแล้วกันนะฮะรถไฟเหมือนกัน <laughs> เอ้าลองดูฮะไฟฟ้าเทสลาฮะกับค้อนจะเป็นยังไงฮะ รถพี่อีลอนมัสก์เรา เล่นด่านทะเลทรายไปเลยฮะ ดูความเร็วในการชนนะฮะ โอ้ ดูฮะคอนตึมโอ้โห ค้อน mjolnir โคตรเหนียว โอ้โห ไม่กระดิกเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะ โอ้เทสลานี่ยับเป็นจุนเลยไหนๆก็เทสลาโมเดลสามไปแล้วฮะขอลองตัว Cybertruck กันบ้างฮะ อึดนักอึดหนาไหนมันเจอค้อนธอร์เนี่ยจะอึดอยู่ไหม ดูนะ รถพี่อีลอนมัสก์เรา โอ้โห เร็วแรง ดูฮะ ซึมโอ้โห mjolnir เกี่ยวไว้เลยฮะ โอ้โหไม่ให้ไปด้วยเป็นไง โอ้โห พังเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ โอ้โหล้อล้อเสียเลยฮะการนี้ คำขอจากน้องอธิวิทย์นะครับพี่คัท ผมขอเอา จี ที อาร์ มาแข่งกับแม็กลาเรนได้ไหมครับขอร้องนะครับจัดไปให้ครับแม็กลาเรนน้องน่าจะหมายถึงแม็กลาเรนหกร้อยยี่สิบ อาร์ คันนี้นะฮะถ้าเป็นแม็กลาเรนสีน้ำเงินพี่ว่ายังไง จี ที อาร์ ก็แพ้นะฮะส่วน จี ที อาร์ นี่ผมเอา จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า มานะครับผมคันนี้ซึ่งเนี่ยผมยังไม่เคยทดลองเลยว่าระหว่าง จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า กับแม็กลาเรนหกร้อยยี่สิบ อาร์ เนี่ยคันไหนแรงกว่ากันเดี๋ยววันนี้จะจัดให้นะนี่ผมได้ตัวสูตรมานะเนี่ยตัวแต่งแบบล้อแดกมาเลยนะซิ่งทางตรงโดยเฉพาะเลยฮะมาลองดูกันนะว่าคันไหนจะแรงกว่ากันทุกคนคิดว่าระหว่างแม็กลาเรนกับ จี ที อาร์ ใครจะชนะฮะลองคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปฮะอย่าเพิ่งเข้าไปดูนะฮะ ลองคอมเมนต์บอกกันก่อนลองทายนะจะทายถูกไหม ถ้าทายแล้วพร้อมแล้วนะฮะผมจะไปแล้วนะครับสาม สอง หนึ่งไป โอ้แม็กลาเรนออกตัวดีกว่าว่ะ ออกตัวดีกว่าฮะแม็กลาเรนแต่ จี ที อาร์ แซงครับโอ้ จี ที อาร์ มาไป โอ้ความเร็วสามร้อยมาแน่ฮะ ความเร็วสามร้อยมาเหมือนกันเลย ไปสามร้อยยี่สิบแล้ว โอ้โห อาร์ สามห้าแต่งฮะสามร้อยห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ รอบตัด backfire ออกรัวๆเลยนะทุกคน เห็นไหมฮะ backfire ออก หกร้อยไอ้สามร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับความเร็วของ อาร์ สามสิบห้า คันนี้ส่วนแม็กลาเรนสามร้อยสี่สิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะห่างกันไม่เท่าไหร่ฮะ อันนี้แรงกว่าเยอะเลย เดี๋ยวผมลองแกล้งชะลอให้หน่อยไหมมาดูกันดีกว่า แม็กลาเรนจะตามทันไหม สามร้อยห้าสิบนี้ สามร้อยสี่สิบเก้า ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยวผมลองชะลอแกล้งชะลอปล่อยนะ แล้วรอบคนเดิม สามร้อยห้าสิบเหมือนกันนะ โอเค ไปแล้วแม็กลาเรนแซงนะ เออไอ้นี่เหมือนจะตัดหน้าเหรอวะ มา เหลือสองร้อยเจ็ดสิบ โอเคแซงไปแล้วฮะแม็กลาเรน ไปแล้วนะเดี๋ยวผมเร่งแล้วนะ ไปฮะ เมื่อกี้แกปล่อยให้แซงไปก่อนเดี๋ยวเราจะลองดูว่าเราจะสามารถตีแรงกลับขึ้นได้ไหม ตัดแล้วฮะรอบตัดเลยพอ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 สามร้อยห้าสิบรอบตัดเลยฮะ มาดูฮะว่าจะสามารถชิงคืนได้ไหม โอ้ขึ้นยากอยู่เหมือนกันนะแซงขึ้นยากอยู่เหมือนกัน โอ้แล้วก็สามร้อยสี่สิบเจ็ดต่างกันไม่มากฮะ โอ้ต้องขับเงี้ยขับแบบกระชากคันเร่ง โอ้ ทุกคนถ้าปล่อยให้มันแซงเนี่ยแซงขึ้นยากมากครับเพราะความเร็วของ จี อาร์ นี่จะถูกสกัดไปที่สามร้อยห้าสิบครับ ซึ่งไม่พอๆกันเลยอ่ะ นี่สามร้อยห้าสิบคันนี้ก็สามร้อยห้าสิบฮะความเร็วเท่ากันเลย โอ้ความเร็วเท่ากันเลยอ่ะ คิดอุตส่าห์ปล่อยแกล้งให้แซงเนี่ย แซงไม่ขึ้นนะ ขับกระทืบคันเร่งแล้วขับกระทืบคันเร่ง กระทืบคันเร่งเหมือนเหมือนกับแรงจะแรงเพิ่มขึ้นมาหน่อยฮะทุกคน เออต้องขับกระทืบคันเร่งว่ะทุกคน ผมขับกระทืบคันเร่งอ่ะเห็นไหมทุกคนได้ยินเสียงไหมอืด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 เห็นไหมต้องกระทืบคันเร่งทุกคนถึงจะแซงได้แซงแล้วฮะ เนี่ยฮะต้องขับแบบกระทืบคันเร่งอ่ะกระทืบกระทืบกระทืบนะถึงจะแซงได้นะขับแบบกดคันเร่งเลยแซงไม่ได้นะฮะ โอ้โห ทำไมกระทืบคันเร่งมันแซงไม่ได้เนี่ย โอ้โห ไม่กระทืบคันเร่งแซงไม่ได้ฮะต้องขับแบบกระทืบคันเร่ง โอเคครับความเร็วถือว่าอ้าวนู่นอ้าวเกาะข้ามไปแล้วเฮ้ยเอาไปแล้ว แม็กลาเรนคุณหนักแล้ว โอเคสรุปให้ความเร็วอ่ะ ถ้าเหยียบแบบกดมิดๆเลยนะ พอๆกัน แต่ถ้าแบบว่ากระชากเครื่องนิดสักนิดหนึ่งนะของ จี ที อาร์ ชนะเลยฮะต้องกระชากแบบกระทืบแบบปืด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 อย่างเงี้ยถึงจะชนะนะฮะ ประมาณนี้ฮะตามให้ทำให้ตามคำขอผมอยากให้เอา จี ที อาร์ มาชนกับรถเพียดรถเฟียดนะน่าจะรถเฟียดนะครับผมจัดให้ฮะ จี ที อาร์ สามสิบห้านะฮะคันสีน้ำเงินคันนี้ไปเลยฮะ แล้วก็นี่ฮะรถเฟียดของเราฮะมาเลยฮะประสานงานกันตามคำขอครับ มาฮะให้ จี ที อาร์ ออกตัวมาก่อนนะส่วนเรารถเฟียดใส่ไนโตพร้อมนะฮะ เพื่อเกิด damage ทันทีฮะ ช่างมันนะ เราเอาแบบแรงขั้นสุดเลยนะ ความเร็วสี่ร้อยกว่าฮะของรถสำหรับรถเฟียสนะคันนี้ ปะทะกับ จี ที อาร์ สามห้าฮะ อุ้ย ไปเยี่ยงโอ้โห โอ้โห อุ้ยคนกระเด็นออกมาเลยอะ ดู จี ที อาร์ ครับโอ้โหยับอยู่เหมือนกันนะฮะแต่รถเฟียสยับเยอะกว่าโอ้ตีลังกาแล้วฮะ โอ้โหคนแทบกระเด็นหลุดออกจากรถอะ โอ้โหลงเกาะกลางไปเลยฮะ แม่เจ้าโว้ย อืม จี อาร์ โอ้โหนุ่นยืดไปไหนวะเนี่ยโอ้โห บักเลยฮะ น้องคนนี้ขอกันมาครับเฟอร์รารี่ชนกับกระบะจัดให้ฮะจัดไปเลยฮะเฟอร์รารี่นะฮะแล้วก็กระบะน้องน่าจะหมายถึงกระบะคอกแต่งซิ่งเรือนนี้หรือเปล่าเอ่ยนะฮะ ก็จัดให้ฮะ มากระบะคอก ส่วนเราฮะเฟอร์รารี่พ่อหนุ่มแรงม้าฮะ จัดไปตามคำขอครับ โอ้โห สวยสดงดงามฮะรถคันเป็นล้าน ขับให้เด็กๆมันดูฮะ เอาฮะเฮ้ยซึมโอ้ โห แดงชนแดงฮะ ยับคู่ครับเฟอร์รารี่นี่ถึงกับแบบ โอ้โหควันออกเลยฮะ ล้อพามาส่วนกระบะคอกเราก็ โหข้างหน้าก็มุ้ยไปเลยฮะ สุดยอด อี พี หน้าให้ผมทำอะไรเกมนี้คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยฮะ